อันนี้เป็น โรงพยาบาลสนามนะครับ ที่ศูนย์การกีฬาจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสุทธาเวชนะครับ วันนี้เอาน้ำมาให้ 50 แพ็คนะครับ น้ำดื่มดูฟ้อง ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะครับ อันนี้ฝั่งผู้หญิง ฝั่งนี้ฝั่งผู้หญิงนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ชายนะครับ ก็ยังขาดนะครับ ผ้าปูเตียง ขาดกระดาษทิชชู่ น้ำดื่มสำคัญมากนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวน ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เรื่องไฟเรื่องอะไร เป็นเตียงกระดาษของ SCG นะครับ พัดลมมีผู้ใจบุญมาบริจาคแล้วครับ 200 ตัวนะครับ มีพัดลมให้ทุกโต๊ะไอ้ทุกเตียงนะครับ ช่างก็กำลังทำงานขมักเขม้น อันนี้ฝั่งผู้ชายเนาะอันนี้ฝั่งผู้ชาย อันนี้ก็น้ำมา 50 แพ็คกับเสียอ้ำนะครับ
ครับผม
ของโรงพยาบาลโกสุมเมื่อกี้ไปลงสุทธาเวช100 แพ็ค โรงพยาบาลมหาสารคามอีก 100 แพ็คนะครับ
มาครับ
ก็เลยมาดูโรงพยาบาลสนามของโกสุมพิสัยนะครับ นี่ฝั่งผู้ชายฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งผู้หญิงยังขาดหลายอย่างนะครับ ทั้งทิชชู่เอ่ยทั้ง ผ้าปูเตียงนะครับ ขาดเยอะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีพัดลมนะครับ อ๋อฝั่งนี้ยังมีพัดลม เดี๋ยวเรามาช่วยกัน น้ำนี่ใช้เยอะมากนะครับ น้ำใช้เยอะมาก ทราบว่าน้ำใช้เยอะมาก มีไฟฟ้าให้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นเตียงเหล็กนะครับ ฝั่งนี้เป็นเตียง กระดาษของ SCG เดี๋ยวคงได้มีสิ่งมาช่วยเหลืออีกเยอะนะครับ โดยสรุปนะครับ วันนี้ ที่ได้ไป เป็นสะพานบุญนะครับ ช่วย แจกของ ก็สรุปเป็นน้ำดื่มนะครับ300 แพ็คแล้วก็ อาหารแห้ง บางส่วนนะครับ ก็ไปลงอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะครับ คือโรงพยาบาลมหาสารคาม 100 แพ็ค โรงพยาบาลสุทธาเวชนะครับ โรงพยาบาลสนาม 100 แพ็ค แล้วก็โรงพยาบาลสนาม โกสุมพิสัยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลสุทธาเวชนั่นแหละครับ อยู่ที่ศูนย์การกีฬานะครับ ก็ 50 แพ็คนะครับ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลบรบือนะครับ ก็อีก 50 แพ็ค ก็มีโอกาสได้เข้าไปดูโรงพยาบาลสนามที่เขากำลังจัดเตรียมนะครับ ของ โกสุมพิสัย ก็อย่างที่ถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็ยังขาดอีกหลายอย่างนะครับ ถ้าพี่น้องชาวมหาสารคามเราจะได้ช่วยกันก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ พวกอาหารแห้งนะครับ พวกน้ำดื่มก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องช่วยกันนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ชาวมหาสารคามเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่โรงพยาบาลสนามนั่นแหละครับ ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลสุทธาเวชนะครับ ที่ศูนย์การกีฬา ยังไงก็เชิญชวนไปช่วยกันเยอะๆครับ